สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ครับ วันนี้ผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเกม FC Mobile มาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย
แนะนำร้านเติมเกม FC Mobile ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวดเร็วปลอดภัย ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลิงก์ใต้คลิปนะครับ
เนี่ยครับสัญลักษณ์ครบรอบ 2 ปีนะครับ ออกแบบค่อนข้างสวยงามนะครับเนี่ยการ์ดครบรอบ 2 ปีนะครับ ผมให้คะแนน 8 เต็ม 10 นะครับ เพื่อนๆให้คะแนนเท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับ มาเดี๋ยวมาดูอัปเดตตัวเกมนะครับว่าวันที่ 25 นี้จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ อันดับแรกครับเนี่ยกิจกรรมไอคอนเนี่ยครับจะหายไปนะครับในวันที่ 25 นะครับ ใครที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ใครที่ยังอยากรับรางวัลอยู่ก็รีบทำให้เสร็จนะครับ วันนี้ผมก็มีนักเตะที่ยืนยันที่จะเข้ามา 100% นะครับ ก็คือจามามูเซล่าครับตัวแรกนะ 112 แล้วก็จูดเบลลิงแฮม 113 นะครับ 2 ตัวนี้ก็ชนะการโหวตนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดฮีโร่ใหม่เข้ามานะครับ ก็ได้รับการยืนยัน 100% นะครับซากาโด ซาโมลาโน เดลซี่ ไอมา ควาเลสมานะครับ แล้วก็มีบาซายี่นะครับที่จะเข้ามา 100% นะครับเนี่ยซากาโดนะครับซากาโด 112 นะครับ แล้วก็ ST 112 ซาโมลาโนครับ แล้วก็ CDM 112 เดลซี่ครับ 112 CAM ไอมาครับ ก็เป็นการ์ดไอคอนนะครับเนี่ย 112 RW ควาเลสมาครับการ์ดไอคอนนะครับ แล้วก็มีเนี่ย1ใน 3นะที่จะชนะการโหวตนะครับจะเข้ามานะเพื่อนๆอยากได้ใครครับ ก็มีเอลเบิร์กครับปิซาโลครับ112 ST นะแล้วก็ F เฟนเบิร์กครับ112 CAM นะเพื่อนๆอยากได้ใครครับใน 3 ตัวนี้นะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ แล้วก็มีนักเตะนะครับที่จะร่วมโหวตกันนะครับก็มีเทน112ครับ แล้วก็เควินเดอะบอยครับ CM 113นะแล้วก็ดิมาเรียครับ112 RW ครับ แล้วก็ฟิมปงครับ112 RB นะครับ แล้วก็มี112 CM เปดี้ครับ ก็มี113 ST ครับเฮลี่เคนครับ แล้วก็มี111 RM ครับซานี่ครับ มันก็มี113 CB ครับ ฟานไดครับ113 CAM ครับเวียตครับจากลิเวอร์พูลนะ แล้วก็113ครับดีแคนไลท์นะครับจากอาร์เซนอลนะครับ112โอลิเซ่ครับ RW จากบาเยิร์นนะครับ แล้วก็หลุยส์โซเลสครับ111 ST นะ เนี่ยนักเตะเหล่านี้ก็กำลังโหวตกันอยู่นะครับ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาครับว่าอยากให้ใครชนะนะ โดยส่วนตัวผมคิดว่า ฟันไดครับมีโอกาสสูงนะที่จะ ได้เป็นผู้ชนะนะ ถ้าผู้ชนะใน นักเตะเหล่านี้ที่กำลังโหวตกันอยู่เนี่ย จะได้ OVR 113 นะครับ ก็ตัวเต็งผมคิดว่าเป็นฟันไดนะครับ ที่จะชนะการโหวตในครั้งนี้นะครับ เนี่ยครับเวอร์จิลฟันไดครับ113 ผมว่าชนะแน่นอนครับ แทบจะ 100%นะครับ เพื่อนๆอยากได้ใครลองคอมเมนต์มาครับ คือนักเตะชุดแรกที่การ์ดไอคอนก็คือเข้ามา 100%นะครับ ส่วนนักเตะชุดหลังที่เป็นการ์ดครบรอบ 2 ปีเนี่ย ก็ยังโหวตกันอยู่ครับ มีโอกาส สูงที่จะเป็นฟันไดนะ แล้วก็จะมีคาดการณ์นักเตะกันหน่อยครับที่จะเข้ามานะครับ ก็มี 113 ST ครับเปเล่นะครับ เปเล่ก็มาล่าสุดก็ 109 นะครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะเข้ามานะครับใน กิจครบรอบ 2 ปีนี้ครับตัวต่อมาครับวันเดอร์ซาร์ครับ113 ประตูนะครับ มาล่าสุดก็ 109 นะครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะเข้ามานะครับ แล้วก็มี อาซาครับ112 LW นะครับการ์ดฮีโร่นะครับ มาล่าสุดก็ 108 นะครับการ์ดฮีโร่ก็จะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับกิจครบรอบเนี่ยตัวต่อมาครับ113 CB เนต้านะครับ เนต้าก็มาล่าสุดก็ 107 เลยนะครับ ก็เป็นคาดการณ์ที่จะเข้ามาอีก 1 ตัวนะครับสำหรับเนต้าครับกองหลังครับ ตัวต่อมาครับ113ชไมเคิลนะครับ ประตูนะครับก็มาล่าสุดนู่นก็ 107นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ ตัวต่อมาครับ113 CB สตัมครับก็เป็นการ์ดฮีโร่นะครับ ก็มาล่าสุดก็ 107 นู่นนะครับ ก็นานมากครับที่จะไม่มานะ ก็ตัวต่อมาครับ113 LB ครับโรเบโตคาร์ลอสนะครับ นี่ก็มา 107 เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ นานมากแล้วนะครับ เนี่ย107โรเบโตคาร์ลอสนะครับ ต่อมาครับ113ครับ CAM ซิโก้ครับซิโก้ก็มานู่นครับ107เหมือนกันนะครับ ก็นานเหมือนกันครับที่จะห่างหายไปนะครับ มีโอกาสลุ้นครับที่จะเข้ามานะครับ ต่อมาครับโด R9 นะครับ113 ST ครับก็เป็นตัวยอดนิยมนะครับ แล้วก็รุดกุลลิตครับ113กองกลางโน1นะครับ แล้วก็กลางรับครับไหลกาดครับ113นะครับ ตัวต่อมาครับ113 CB ครับตูรามนะครับ ต่อมาครับ113 CB ลูซิโอครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะคาดการก็คือโทนี่โค้ดครับ113นะครับ ก็โทนี่โค้ดมาล่าสุดก็111นะครับมาในกิจกรรมพิเศษนะครับ ก็มีโอกาสสูงนะที่จะเข้ามานะครับ เนี่ยก็มีแลกเปลี่ยนพิเศษนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไม่พลาดทุกข่าวสารเกี่ยวกับเกม FC Mobile ครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ